นี่อาจจะเป็นคลิปแรกแล้วเสียงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ โอเค มา วันนี้จะมาบอกราคาผลปีศาจต่างๆนะ ผลบอมบอมกับผลสไปไม่ต้องบอกแล้วเนาะ นี่เนาะ ผลชอบชอบราคา 30,000 บาท ผลสปริง ราคา 60,000 บาท ผลสโมกราคา 100,000 บาท ผลไฟราคา 250,000 บาท ผลน้ำแข็งราคา 350,000 บาท มันก็บอกอยู่แล้วแหละเนาะ ผลทราย 420,000 เนาะ ผลดักดัก50,000 เอ้ย ขออภัยครับ 500,000 ผลแสงก็ 650,000ผลกำกำหรือผลยางยืดของเรา 750,000 ผลบาเลีย อันนี้ 800,000 ครับ วันนี้จบแค่นี้แหละครับ ไป EP หน้านะ